ขวมมาฟังนี่แล้วก็บ่อยากเมียพี่น้อง ปาดบักหุ่งสุกกินมันก็น่ะ เห็นเวียกสิเฮ็ดอีกอยู่ กินบักหุ่งสุกซะก่อนเนาะ ฮ้อนแลน โอ้มีดแหล่มีดถางต้นกล้วย มีดถางต้นกล้วย น้อยๆก็พอได้กินอยู่เด้อนี่ ป้าขอกับฝานกินโลด มือบ่ต้องล้างแล้วปลอดภัยไร้สาร มือแหลกกับมือเฮา มือยางกล้วย เก็บใหม่ๆเนาะแข็งๆเนาะ บ่คันได้เละ จักก็หวานดีพี่น้อง นั่นแม่คนหิวบ่ ทางป่ากล้วยทางไปทางมา ว่าสิกลับบ่ได้ก็บ่กลับคาเบิ่งน้ำ ปล่อยน้ำโซลาร์เซลล์ คือจังเพิ่นใกล้สิสุดใกล้สิได้ยับหม้องใหม่แล้วก็เลย อยู่ซะก่อนถึงอันทางกกบักม่วงบัดนี้ บักม่วงกำลังจ่อดอก ก็เลยสิตัดออกส่วนหนึ่ง ให้เพิ่นปลงใหม่ อืม กินตั้งเหียปานผู้เฒ่าเนาะ เฒ่าแล้วเด้เนาะ ม่วงกำลังจ่อดอก โชคอันนั้นทำผิดน้ำดอกไม้ น้ำดอกไม้บ่ทันแต่งกิ่งพุ่นโชคอันนั้นแต่งแล้วนะ มันเลี้ยนกายพันธุ์พี่น้อง ว่านไปน้ำปลาน้ำดงไว้แต่ปีกาย เบี้ยเพิ่นก็บ่เลยเลยบ่ออกเบิด เพิ่นเลยจุ่มกันอยู่หั่นสามต้น บูป่ากล้วยขึ้นบัดนี้ถางป่ากล้วยออกให้แล้ว โละป่ากล้วยออก ป่ากล้วยได้หลายปีเพิ่นก็ใส่ดำเนาะ เพิ่นก็เป็นตายพาย เลยโละออกให้มันเหลือตั้งแต่บักหุ่ง ต่อไปก็สิโละให้มันได้ปลูกอ้อย หวานหวานน้ำกันนะพี่น้อง หุงเขา ปลูกเองกินเอง อืม แจกภาพภาพ เก็บไปเก็บมาได้หลายหน่วย นี่ ให้ก็ไปอันตลาด นี่หน่อยหนึ่ง ไม้กระบุมกระบำ แซ่บๆหวานๆน้ำกัน กินบ่เบิดมาเอาไปกินได้พี่น้องเด้อ ผู้ใดก็ได้ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้าขอบคุณจ้าสวัสดีจ้า